สวัสดีจ้าพี่น้องอีป่ายซื่ออีกเช่นเคยครับผมมาทานข้าวเช้ากันครับผม วันแรกของสัปดาห์ มื้อนี้มี เอ่อข้าวคลุกไข่ครับพี่น้อง เช้าน้ำพริกปลาผงคือเก่า ขาดบ่ได้กระเทียมครับผม กระเทียมกับผัก กระเจี๊ยบมะเขือสลัด หกโมงครึ่งพี่น้อง บ่ทันมีคนตื่นอยู่ ผมกินข้าวแล้ว กินให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ดีหลายดีแฮง ผมน่ะกินซุมื้อซุมื้อโลด สุขาบพร้อม มันมักเนาะ อันนี้ก็ดีครับพี่น้องอืม สรรพคุณหลาย ล้างไขมันเส้นเลือดนี่ก็แม่น ล้างไขมันเส้นเลือดได้ สามอย่างกับกระเทียมเนี่ย กินไปโลดพี่น้อง อืมแซ่บเสือก็ครับอืม ฝนรินปรอยๆพี่น้องมื้อนี้ อืม อืม อืมอันนี้แก่ ต้องเปลี่ยนร้านซื้อละ